การขายออนไลน์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอย่าฝืนนะคะ คืออย่าฝืนยังไง อย่าฝืนทำในช่องทางที่ตัวเองนะคะ ไม่ได้ถนัด เพราะว่าการที่คุณไม่ได้ทำในช่องทางที่คุณไม่ถนัดอ่ะ มันจะทำให้คุณนะคะ รู้สึกยาก รู้สึกยากยังไง หลายคนบอกว่า อ้าว เราก็ต้องเรียนรู้สิ ถ้าเราอยากแบบได้เพิ่ม เราอยากสำเร็จเพิ่ม แต่ตั๊กจะบอกอย่างนี้ว่า คือถ้าสมมติว่าปกติเนี่ยคุณเล่น Facebook ใช่ไหมคุณเล่น Facebook แล้วกระแสเนี่ยตลาด TikTok นะคะกำลังมาเลยกำลังมา ทีนี้คุณก็เลยตามกระแสเพื่อที่จะไปตลาด TikTok ทั้งที่ในชีวิตประจำวันของคุณน่ะ คุณก็ยังใช้ TikTok ไม่เก่ง คุณก็ยังไม่ได้ happy กับการที่จะต้องทำคลิปลง TikTok ในทุกๆวัน ในขณะที่ Facebook เนี่ยมันคือกิจวัตรประจำวัน เวลาที่คุณจะหยิบมือถือขึ้นมาเนี่ย อย่างแรกเลยคุณจะเข้าไปในแอป Facebook หรือถ้าคุณอยากจะโพสต์อะไรเนี่ย คุณก็จะโพสต์ใน Facebook เห็นไหม เวลาที่เรานึกถึงอะไรอ่ะ เราก็จะทำ Facebook ใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วตั๊กก็เลยบอกว่าอย่าทำในทางที่ตนเองยังไม่ถนัด เพราะในวันที่คุณเริ่มต้นเนี่ยนะคะ เพราะในวันที่คุณเริ่มต้นนะ คุณจะมีความรู้สึกว่ามันยากนะคะ ถ้าคุณนะคะทำในทางที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ถนัดอยู่แล้ว พอเกิดความรู้สึกยากนะคะ คุณก็จะไม่อยากไปต่อ คุณก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย การขายออนไลน์อ่ะ คือแบบ คือมันยากอ่ะ คือฉันทำไม่ได้หรืออะไรเงี้ย คือมันจะมีความรู้สึกแบบเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นมากเลย ถ้าคุณเอาตัวเองนะคะ ไปเริ่มต้นทำในทางที่คุณไม่ถนัด ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ key การขาย key ความสำเร็จเลยอ่ะ มันก็คือการที่เรานะคะ เริ่มต้นทำจากความสุขความชอบ และยึดหลักของการพัฒนาตนเอง และยึดหลักของการพัฒนาตนเองนะคะ ใช้ใจนำทาง ใช้ความสุขนำทาง แล้วลงมือทำ ถ้าคุณจับ key แบบที่ตั๊กบอกได้อะคุณจะรู้สึกมีความสุข happy และคุณก็จะทำมันได้ทุกวันทำมันไปเรื่อยๆ คุณก็จะทำโดยที่แบบคุณขาดมันไม่ได้เลยในวันนั้น เพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตคุณไปแล้ว ค่อยๆทำในแต่ละวัน ค่อยๆพัฒนาตัวเองในแต่ละวันสำเร็จกับตนเองให้ได้นะคะ ในแต่ละวัน โดยหยุดเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้แล้ว แต่ให้หันกลับมาโฟกัสที่การพัฒนาตนเอง ซึ่งในทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยเราสามารถที่จะทำมาหาเงินได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ความปังหรือไม่ปังอ่ะมันก็จะแล้วแต่ละคนว่าใครปังกับแพลตฟอร์มไหนคำว่าปังกับแพลตฟอร์มไหนเนี่ยมันก็หมายถึงการที่เขาทุ่มทุนสร้าง เขาทุ่มทุนสร้างนะคะ กับแพลตฟอร์มนั้น เพราะว่าอะไร เพราะเขาถนัดกับแพลตฟอร์มนั้นค่ะที่รัก ดังนั้นแล้ววันนี้ไม่ว่าคุณจะขายอะไรอยู่นะคะ และคุณอยากแบบอยากปังมากขึ้นแต่อยากให้คุณโฟกัสนะคะ แพลตฟอร์มที่คุณถนัดก่อนทำมันให้ดีให้ได้ก่อนทำมันให้ดีให้สุดไปให้สุดจนแบบไม่มีอะไรที่จะเรียนรู้กับมันแล้วเนอะไหมจนแบบถึงจุดอิ่มตัว พอคุณจับทางของความสุขได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็สนุกกับการพัฒนาตนเองเนี่ย แล้วก็เฮ้ยมีลูกค้าคนแรกทักมา เฮ้ยวันนี้ฉันถ่ายรูปแบบนี้สวยมากเลย เทคนิคการถ่ายภาพใหม่ของฉัน เฮ้ยวันนี้ฉันอัดคลิปแบบนี้คือแบบ สุดยอดหรืออะไรเงี้ยคือ ถ้าเราจับทางความสุขแล้วแบบว่ามันมีความรู้สึกกับตนเองแบบนี้ได้อะคุณจะมีไอเดียมากขึ้น และคุณจะแบบค่อยๆ get กับอะไรบางอย่างมากขึ้น คุณจะมีความสุข คุณจะสนุกกับการที่จะตื่นมาทำนะคะ ในทุกๆวัน และนั่นแหละเมื่อคุณสนุกมีความสุขอะคือเวลาที่คุณนะคะทำสื่อทำกราฟิกทำวิดีโอเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาไปวางได้ในทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณมี อย่างเช่นอ่ะถ้าคุณแบบขายหลักในช่องทางของ Facebook เนาะนะคะแล้วก็พอคุณทำคลิปวิดีโอใช่ไหมคะคุณเอาลง Facebook จากนั้นคุณก็จะเอาคลิปเดิมของคุณเนี่ยแหละไปลง TikTok และคลิปเดียวนี่แหละเอาไปลง YouTube เอาไปลง IG เอาไปลงแบบใน Line Line OA หรืออะไรต่างๆ คือมันมีแบบช่องทางเยอะมากนะคะ ให้เราทำแต่เวลาที่เราเริ่มทำอ่ะให้จับช่องทางที่แบบให้ที่เราถนัดก่อนอ่ะเออนะคะ เพราะว่าการขายอ่ะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยตั๊กอยากให้ทุกคนน่ะจับทางความสุขของตัวเองให้ได้ก่อน แล้วเวลาที่เรามีความสุขอ่ะสิ่งอื่นๆอ่ะมันจะตามมาเอง เวลาที่คุณมีความสุขไร้ความเครียดเนี่ย คุณจะสามารถ create งานของคุณได้แบบได้ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดมากเลยอ่ะแล้วแบบพอเราแบบ create งานของตัวเองอยู่ในมุมของตัวเองนะ แล้วออร่าของความสุขแสงประกายของความสุขของเราที่เราทำอยู่กับตัวเองเนี่ยคือมันจะเปล่งประกายออกไปอ่ะและมันจะดึงดูดลูกค้าเข้ามา ดึงดูดผู้คนเข้ามานะคะ เนี่ยแหละนะคะ ใช้ความสุขนำเดี๋ยวเงินตามมาเอง